โดยแกนนำนปชได้ประณามบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่เข้าร่วมม็อบประชาธิปัตย์ถือว่าผิดจรรยาบรรณเลือกข้างเลือกปฏิบัติทำให้วงการวิชาชีพเสื่อมเสีย แล้วก็อาจจะมีความผิดในการร่วมกันสร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองด้วย นายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ประณามบุคลากรทางการแพทย์ที่ออกมาร่วมชุมนุมกับม็อบประชาธิปัตย์รวมทั้งคณะแพทยศาสตร์ แปด สถาบันที่ออกแถลงการสอดคล้องกับข้อเรียกร้องของม็อบถือเป็นการสนับสนุนการกระทำของกลุ่มกบฏ จึงแนะนำบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความรู้สูงศึกษาหาความรู้เรื่องกฎหมายให้ถ่องแท้ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำที่บิดเบือนรัฐธรรมนูญสร้างความเสื่อมเสียให้กับวิชาชีพแพทย์
ผมสงสัยว่าไอ้กลุ่มแพทย์นี่หูหนวก หรือประสาทหูชำรุดหรือสมองชำรุดก็ไม่รู้ เพราะสุเทพบอกแล้วครับกบฏสุเทพบอกแล้วครับประกาศเสียงก้องโลกเลยว่ายิ่งลักษณ์ลาออกก็ไม่เลิก ยุบสภาก็ไม่เลิก มันต้องปฏิวัติประชาชนมันต้องมีรัฐบาลประชาชนมันต้องมีรัฐสภาประชาชนที่ตามใจมันเท่านั้นถึงจะเลิก แล้วมันจะไปเจรจากันได้ยังไงครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงประณามท่านนะฮะบรรดาแพทย์บางคนพยาบาลบางคน นะครับแล้วก็วิชาชีพสาธารณสุขบางคนเนี่ยว่าคุณสร้างอัปยศให้แวดวงวิชาชีพแพทย์อย่างน่าเศร้าสลด และบางคนไปปราศัยบนเวทีกบฏสุเทพ โดยใช้ความเชี่ยวชาญในวิชาชีพแพทย์ของตนเองสรรหาถ้อยคำที่สกปรกโสมมโสโครกสิ้นดีต่อเพศแม่ของคุณเอง
เช่นเดียวกับนางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปชที่มองว่าแถลงการของคณบดีคณะแพทยศาสตร์ แปด สถาบันรวมถึงการแสดงออกของบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้าร่วมชุมนุมกับม็อบประชาธิปัตย์ไม่เหมาะสมกับจรรยาบรรณแพทย์เพราะการเรียกร้องที่สอดคล้องกับข้อเรียกร้องของม็อบประชาธิปัตย์ทั้งการขอให้มีการปฏิรูปประเทศเลื่อนการเลือกตั้งถือเป็นการขัดต่อจรรยาบรรณบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่ควรเลือกข้างหรือเลือกปฏิบัติอีกทั้งยังมีการใช้เครื่องหมายกาชาดสากลโดยผิดเจตนารมณ์ด้วย
ใช้เครื่องหมายกาชาดสากล ใช้สัญลักษณ์กาชาด มาแสดงการสนับสนุนและร่วมขบวนประท้วงเพื่อล้มรัฐบาลไม่มีที่ไหนในโลกนี้นอกจากประเทศไทย ซึ่งบอกว่าตัวเองเป็นคนดี เป็นคนเก่ง นะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เราจำเป็นที่จะต้องพูด เพราะครูบาอาจารย์เขา แม้กระทั่งคณะแพทย์แปดสถาบันซึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์ ยังไม่ได้คำนึงถึงจรรยาบรรณ นะยังไม่ได้คำนึงถึงจรรยาบรรณและเอาเครื่องหมายทางการแพทย์ระหว่างประเทศที่สำคัญโดยเฉพาะกาชาดเนี่ยเอามาใช้อย่างไม่ถูกต้อง
ประธานนปชยังประเมินว่าจำนวนคนของม็อบประชาธิปัตย์ลดลงเรื่อยๆ นายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกจึงต้องพยายามหาแนวร่วมเพิ่ม ด้วยการเข้าไปสวมรอยโจมตีรัฐบาลในโครงการรับจำนำข้าว หลังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ไม่อนุมัติให้จ่ายเงิน และยังยั่วยุสหภาพแรงงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ให้ออกมาคัดค้าน ไม่ให้รัฐบาลยืมเงินมาจ่ายชาวนา ส่งผลให้เกิดความไม่เข้าใจรัฐบาล และออกมาประท้วงอยู่ในขณะนี้จึงขอให้ชาวนาเข้าใจถึงกระบวนการและสถานการณ์ด้วย แกนนำนปชยังได้เชิญชวนให้ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยได้ร่วมกันแสดงพลังออกมาเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ โดยระหว่างนี้สามารถแสดงออกด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมสนับสนุนประชาธิปไตย ทั้งการจุดเทียนและการสวมเสื้อสีขาว ซึ่งขณะนี้สื่อต่างประเทศกำลังจับตา และส่วนใหญ่ก็สนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตย